พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานน้ำหลวงสงศพพลเรือเอกหม่อมเจ้าปุสารสวัสดิวัตน์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแปดนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาบรรณรัศภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามในการพระราชทานน้ำหลวงสงศพพลเรือเอกหม่อมเจ้าปุสารสวัสดิวัตน์ซึ่งสิ้นชีพิตักษัยด้วยโรคชราเมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริชนสา เก้าสิบสี่ ปีทั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานโกศมณฑปฉัตรเครื่องสูงทองแผ่ลวดตั้งประดับแตรงอนแตรฝรั่งปี่กลองชนะประโคมเวลาพระราชทานน้ำหลวงสงศพและทรงรับศพอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอดมีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมเวลากลางคืนกำหนดเจ็ดคืน ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาส่วนพระองค์จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงทอดผ้าไตรสิบไตรเมื่อพระสงฆ์สิบรูปสดับปกรณ์จบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกเสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าเตียงสวดพระอภิธรรมแล้วทรงสดับพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมหนึ่งจบ พลเรือเอกหม่อมเจ้าปุสารสวัสดิวัตน์ทรงเป็นพระโอรสในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระสวัสดิวัตน์วิสิทธิ์ประสูติแต่หม่อมเร่สวัสดิวัตน์ณอยุธยาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง และทรงเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชทรงเป็นเจ้านายฝ่ายหน้าที่ชนะสาสูงที่สุดในปัจจุบันและทรงเป็นเจ้านายพระองค์สุดท้ายของราชสกุลสวัสดิวัตน์ พลเรือเอกหม่อมเจ้าปุสารทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเซนต์คาเบรียลและแพทยศาสตร์บัณฑิตคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลทรงเข้ารับราชการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า โดยทรงเป็นนายแพทย์ศัลยกรรมโรงพยาบาลทหารเรือกรุงเทพกรมแพทย์ทหารเรือรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าและนายแพทย์ประจำสำนักกองบัญชาการทหารสูงสุดปี สองพันห้า ร้อยสามสิบสี่ ทรงเป็นราชองครักษ์พิเศษ ต่อมาทรงได้รับพระราชทานพระยศพลเรือเอกเป็นกรณีพิเศษ และแต่งตั้งเป็นนายทหารพิเศษ ประจำกองบังคับการกรมทหารราบที่สามรักษาพระองค์ กองนาวิกโยธิน หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน พลเรือเอกหม่อมเจ้าปุสานเสด็จไปทรงงานพิธีเนื่องในโอกาสต่างๆ อาทิ พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทรงเป็นพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์แรก โดยทรงเป็นผู้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายน้ำอภิเษกที่พระหัตถ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยพระเต้าเบญจคับรัชกาลที่ห้า ระหว่างการทรงมุรธาภิเษก และระหว่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเหนือพระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาสน์ทรงกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายน้ำอภิเษกด้วยถ้วยศิลาจารึกพุทธคาถาเป็นทิศแรกคือทิศบูรพานอกจากนี้ยังทรงปฏิบัติกรณียกิจแทนพระองค์อยู่บ่อยครั้ง เมื่อถึงเทศกาลสงกรานต์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญเครื่องสรงน้ำสงกรานต์ไปพระราชทาน เพื่อเป็นการแสดงพระราชกตัญญูตาธรรมตามโบราณราชประเพณีที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ พลเรือเอกหม่อมเจ้าปุสานสวัสดิวัฒน์ทรงสมรสกับหม่อมนวลศรีสวัสดิวัฒน์ณอยุธยาสกุลเดิมวีรบุตรมีบุตรธิดารวมสองคน โอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้เชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าโกศศพด้วย
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเปิดการประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์การแพทย์ครั้งที่ สามสิบสอง เวลา สิบนาฬิกาห้านาทีวันนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปศูนย์การประชุม Impact Forum เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีทรงเปิดการประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์การแพทย์ครั้งที่ สามสิบสอง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ร่วมกับมูลนิธิกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จัดขึ้นภายใต้แนวคิดนวัตกรรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จากแลบสู่ชีวิตในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้ผู้ทรงคุณวุฒินักวิชาการและผู้มีอุปการะคุณ เก้า คนเฝ้ารับพระราชทานรางวัลต่างๆได้แก่รางวัลนักวิทยาศาสตร์การแพทย์เกียรติยศรางวัลนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ดีเด่นรางวัลนักวิทยาศาสตร์การแพทย์รุ่นใหม่ ดี เอ็ม เอส ซี Award และรางวัลอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านดีเด่นด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนระดับชาติ การประชุมครั้งนี้เป็นเวทีนำเสนอผลงานแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์และความก้าวหน้าทางวิทยาการและเทคโนโลยีด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ในรูปแบบออนไซต์ระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ประชาชนนักเรียนนักศึกษาได้เยี่ยมชมนวัตกรรมเทคโนโลยีด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และสาธารณสุขที่ทันสมัยอันเป็นประโยชน์ในการพัฒนาศักยภาพและสร้างความก้าวหน้าให้กับประเทศมีนักวิจัยและนักวิชาการทั้งชาวไทยและต่างประเทศกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนร่วมแลกเปลี่ยนความรู้รวม สี่ร้อยยี่สิบหก เรื่องซึ่งปีนี้มุ่งเน้นการศึกษาเพื่อพัฒนา และแก้ไขปัญหางานประจำซึ่งเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคนเพื่อพัฒนางานไปสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้อย่างมีความสุข ภายในงานจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเพื่อถ่ายทอดพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้เข้าถึงการดูแลรักษาสุขภาพอย่างยั่งยืนทรงจัดตั้งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เพื่อวางรากฐานการพัฒนาการวิจัยวิทยาศาสตร์และการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และการสาธารณสุขให้ได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับของนานาประเทศนอกจากนี้ยังมีนิทรรศการความก้าวหน้าการวิจัยนวัตกรรมและเทคโนโลยีด้านการแพทย์และสาธารณสุขที่พัฒนาโดยนักวิจัยนักวิชาการและคณาจารย์จากหน่วยงานต่างๆซึ่งจะเป็นแนวทางการพัฒนาทางการแพทย์อย่างเป็นรูปธรรม
องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลพระทองคำเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา จังหวัดนครราชสีมา นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีรองประธานกรรมการมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลและคณะไปตรวจเยี่ยมการพัฒนางานโรงพยาบาลพระทองคำเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลให้การสนับสนุนพร้อมให้กำลังใจบุคลากรผู้ปฏิบัติงานและมอบของเยี่ยมผู้ป่วยโรงพยาบาลพระทองคำเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางดำเนินงาน โดยจัดทำโครงการขจัดโรคเบาหวานด้วยศาสตร์พระราชา จัดตั้งโรงเรียนเบาหวานวิทยาและคลินิกเบาหวานหายได้ มีผู้ป่วยเข้าร่วม สามสิบ คน สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับดี และหยุดยาเบาหวานได้ สิบสี่ คน ลดปริมาณยาได้ สิบเอ็ด คน ซึ่งส่งผลให้ค่ายาลดลงจัดโครงการพาหมอไปหาประชาชน โดยแพทย์เฉพาะทางจากกรมการแพทย์ และโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ช่วยให้ผู้ป่วยโรคผิวหนังได้รับการรักษาจากแพทย์สถาบันโรคผิวหนังแห่งชาติ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน ตรวจประเมินและรับรองการพิการผ่านระบบ telemedicine โดยสถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติ สิบสอง คน ผ่าตัดตาต้อกระจก โดยโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิง ยี่สิบห้า คนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรวจพัฒนาการเด็กผ่านระบบ telemedicine สิบสาม คน และครอบฟันดิจิทัล โดยสถาบันทันตกรรม ยี่สิบ คน จัดบริการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการทางการมองเห็น ด้านการทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมและการเคลื่อนไหว อำเภอพระทองคำมีผู้พิการทางการมองเห็น สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คน เข้ารับบริการ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน และในเดือนกรกฎาคมนี้มีแผนจัดอบรมอีก ยี่สิบ คนนอกจากนี้ยังดำเนินการโรงพยาบาลสีเขียว พัฒนาโรงพยาบาลสู่รมณียสถาน เพิ่มพื้นที่สีเขียวสร้างความพึงพอใจให้ผู้รับบริการ
ช่วงนี้ขอเชิญชมสัญลักษณ์ของจังหวัดกาญ